สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็มาเจอช็อตเด็ดสาวนุ่นดัมซิ่งค่ะ ตอนแรกนะคะว่าจะเอาเอาลูกพาครับลูกขับรถเล่นนะคะ เผอิญมาดูมาเจอช็อตเด็ดนะคะ เจ้าร็อกกี้ของเรานะคะ เป็นคนดึง โอ้มิดล้อเลยค่ะข้างหลังอ่ะ เข้าใกล้ใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเห็นไหม น้ำขี้ควายมันล้นออกมาเราขึ้นไปไม่ได้นะคะ <coughs> ต้องคนอยู่ใกล้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเห็นซูมซูมก็มองไม่เห็นนะคะ มิดล้อเลยค่ะ แล้วดินมัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ตอนแรก เดี๋ยวจะเอารถรถ หกล้อคันนี้ลากค่ะ นี่อุ้มลูกด้วย นะคะ อุ้มลูกด้วยโอ้ย เห็นบ่ พี่น้องแนมเห็นบ่โอ้ยมันย้อนแสงแม่คอยก็แนมขึ้นไปเว้ย โอ้ โอ้ วู้ วู้ วู้เก่งนะวะ โอ้ น่าน่าโอ้คนดึงอ่ะโอ้ โอ้น่าไม่ต้องใช้รถไถแล้วเนาะน่า โอ้ ตอนแรกว่าจะหกล้อหกล้อไอ้ร็อกกี้นะคะลากทีนี้เขาดัม ตัดสินใจนะคะดัมแล้วก็ยกลอยขึ้นแล้วก็ เหยียบคันเร่งพุ่งเลยอะ โอ้ อยากสิว่าเลยพี่น้อง ถมแล้วฮะเริ่มถมแล้วเห็นบ่ ถมแล้วขี้ขี้ควาย มันดันออกมานาเรานะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยที่นาเราค่ะ เฮ้ย ถมสระ อ่ะนั่งนั่งครับฟังนั่ง นั่งนั่ง นะครับ สองร้อยรถถึงหรอบ่ โอ้ยหน้าแตกพี่น้องเจ็บแสบ เย็นหนาวหกหนาวหนาวแห้งไหม แกก็จะถมนะคะถมที่แล้วก็ทำ คอกควายเพิ่มนะคะทำยาวไปนู่นก่อกำแพงไปเลย เดี๋ยวเรามาดักรอเก็บช็อตเด็ดกันตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องไปไหนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอก่อนรอค่ะ นู่นเขาไปวิ่งเอาดินอยู่นะคะตรงนู้นนะคะถ้ามือสั่นหรือภาพสั่นยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะอื่นมันหนาว โอ้ยหนาวเด้อพี่น้องเด้ออุ้มลูกแน่มือข้างนึงอุ้มลูก มือข้างนึงถือกล้องนะคะ ดูคันนี้นะคะมาเสียงอย่างดังเลยแปดแปดควันดำออกเลย คันนาคือ พ่อมาคุมงานเองนะคะคือคันนาจากไอ้จอมปลวกนี่มาถึงนี่เลยค่ะก็คือ เอาออกหมดเลยนะคะ <laughs> บอ จะเอามันไปนอนแล้ว มันง่วงนอนแล้วจ้ะ ถอยนะคะเดี๋ยวถอยดากขึ้นค่ะ พ่อมาคุมงานนะคะโรบคอปรู้สึกติดติดบ่อยนะคะ พ่อมาคุมงานนะคะ <coughs> ถอยยาว ดำ มาแล้วจ้าแล้วเจ้าโรบคอปของเรานะคะ เรามารอลุ้นกันว่าเจ้าโรบคอปจะติดกลางคันหรือว่าจะจะมาติดข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อกำลังไปชี้ทางอะชี้บอกทางให้มาทางไหนนะคะ พ่อเดินบอกทางนะคะ ผู้คุมงานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป ไปดูอานุ่นก่อน ดูให้เจ้าตัวเล็กแล้ว มันง่วงนอนแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวฟ่างง่วงนอนแล้วนะ จะดูอานุ่นก่อนเที่ยวเดียว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วหนูเห็นอานุ่นไหมเห็นรถอานุ่นไหม แล้วนุ่นอ่ะนุ่นเห็นนุ่นไหมบ๊ายบายนุ่นเร็ว บาย <laughs> บายบาย มาแล้วค่ะ นั่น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 เหยียบคันเร่งช่วยนุ่นเร็ว โอ้นั่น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  มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว <coughs> หนูพ่อพ่อชี้บอกทางนะคะ เรามาถ่ายอยู่ไกลนะคะเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่าเราลูกน้อยมานะคะ ตั้งลำค่ะถอยถอยขึ้นนะคะ เหยียบคันเร่งอ่ะนั่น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 เหยียบแห้งๆเหยียบแห้งๆเหยียบแห้งๆ เอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วย โอ้มายังเอาตึงเลยผ่านค่ะผ่านฉลุย ผ่านฉลุย มาหน้าหน้าหน้าโบกแล้วค่ะ หน้าหน้าโบกแล้วนะคะ โอ้ขี้ไหลออกเจอะๆเลย เมื่อขี้ไหลยกแล้วค่ะ รอบนี้ผ่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะเดี๋ยวโบขอตัวเอา น้องข้าวฟ่างไปนอนก่อนนะคะตอนนี้มันก็จะบ่ายสองแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ